สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมมวยปั้ม WWE 2K22 นะ สาสางความแค้นหน่อย ชิงแชมป์ด้วย เซรีน่าขอท้าเทอริซ่า อดีตทีม The Undead กัดกันเอง อยู่กันในศึก TLC
The following contest is an Extreme Rules match and is for
แมตช์นี้ตั้งใจจะให้เป็นแมตช์
the NXT Women's Championship.
chair match นะ หรือแมตช์เก้าอี้นั่นแหละ ไม่รู้มันจะออกมา สภาพไหน
This woman is the real deal.
เดี๋ยวรอดูไปพร้อมกัน ผู้ท้าชิงมาก่อน ผีปีศาจ เด็กปั้นของช่อง GCC ตัวเก่าตั้งแต่ 2K19 ละ ภาคนี้ก็มาเอา
It's like someone's come to play early.
เฮ้ย คนนี้มาด้วยครับ เดี๋ยว
Clearly not in a mood to wait any longer.
ยังไม่จบยังไม่เปิดตัวเสร็จ เลยโอ้โห
Come on, they weren't even ready. It's WWE. You know you always have to be ready for anything.
เดือดแล้วเว้ยเฮ้ย ใส่เลยไม่ต้องเปิดตัวแล้วมา
Bedlam. Wait, is she? Yep.
ขย้ำให้ตายไปข้าง แก
Wearing down
อิจฉานักเหรอ
This would... Come on now, she's in control, trying to work her way out of this.
เอาวิญญาณแก มา
Can she get back to a vertical base?
ไม่ให้โว้ย
A couple right hands to the midsection will allow her to.
ไม่ให้ อาซัดกันต่อ จับยก backbreaker ฮะ
Oh, this is not good at all.
เนี่ย หักหลังอะ
The
หักจริง
pendulum backbreaker stretch.
<laughs> Backbreaker
You know what I love about an Extreme Rules match?
มา
It's a chance to think outside the box and inflict some truly inventive pain on your opponent.
อิจฉาฉันใช่ไหม เอา สลัด ทิ้งได้
It's also a chance to be on the receiving end of that inventive pain.
อิดสิเว้ย โอ้โห แกได้แชมป์ ฉันไม่ได้แชมป์
But you're right, Corey. Getting creative could be the best way to get ahead in this match.
มัน หยามกันเกิน นี่แน่เข่าไปกิน
Knee meets face.
อุ้ย แค้น
Oh, look at this aggression, just pure brutality.
ศึกที่แล้ว แกขยำฉัน
Come on, easy. Right on the arm.
<laughs> โอ้โห เอา สลัดได้อีก
She just turned it around.
ตอนนี้ผัดกัน ทำอะไรครับโอ้โห
Flat out power.
นี่แข็งแรง
Wow. A deadlift military press.
ยกหมุนเลย อีผอม
Holy moly.
ทิ้งไปโอ้โห ระบม สะใจเว้ย
Now she's giving us all a chance to bask in her effervescence.
คนดูบอก เรียกรถโรงพยาบาลไหม เอาลอยไปอีกโอ้โห
Challenger's a little worse for wear now.
เซรี น่า
Her opponent's making good use of the stipulation.
เสียเปรียบตั้งแต่ เริ่มเลยฮะ
She better watch out.
เริ่มยังวะเนี่ยแมตช์นี้ ไม่รู้อะ
Oh, man.
เอาทิ้ง
Looks like her opponent's lined up the chiropractor.
ศอกอีกโอ้ ขึ้นมานี่เลยเอาจอเบเกอร์ไป
Coming there.
ต่อย
Hello.
ต่อย
Tagged with
ต่อย แยบ แยบ โอ้ มาเป็นคอมโบ
Neck.
กระเทิบ
Ooh, treading all over their opponent.
กระทืบให้ตุยไปข้างวันนี้
Stomp to the arm.
เวทีไม่สนขออาจตรงหน้าฉากนี่แหละ
Reversal there.
มันแค้นอ่ะนี่ แค้นฉันนักใช่ไหม
Power.
วันนี้เอาไปอีก
Military press. Holy moly.
ทิ้งโอ้ ไม่น่าไปหาเรื่องมันเลยเซรีน่าบอก <laughs> มาสู้ตายจับ Falcon Arrow นะแม่ เกือบพูดชื่อท่าผิด มาหยุมหัวหน่อยหยุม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 
Mounted palm strikes.
นี่ แมตช์นี้
That'll do some serious damage.
เดือดจริงๆ ตุยท้องสะดุ้งเลย มันคนละไซส์สองคนนี้
Redesign,
อ้วนกับผอมโอ้ยตอนนี้ผอมแย่แล้ว
A bad place to be for the challenger.
ระบมหนัก
Part of the territory when you're in an Extreme Rules match, Cole.
ตอนนี้ มันระบมคอต่อ
Oh, man. Looks like her opponent's not going to need a chiropractor.
กระตุกแขนอีก แล้วก็ทิ้งเข่าโอ้ยสมองบวมแล้วโอ้
She adjusts it and reverses it. Great counter, impressive ring IQ on display there.
แบบนี้ไม่ต้องใช้ เวทีก็ได้ มา ขอเน้นๆสแลมตรงพื้นนี่แหละ
You can tell a fire has been lit inside
โอ้ โหโจมตีที่หัว
Clearly swung her way.
จะ headshot อย่างเดียวเลยอ้อทิ้งศอกใส่นมอีก
Piercing.
ระบมจริงๆอะเซรีน่า โอ้โห
Oh, the human torture rack.
อะไรครับโอ้โหโยนลอยโอ้โห
What a slam.
สภาพเซรีน่า แย่เลยฮะแมตช์นี้ โอ้ย มันเป็นเพื่อนกันกันได้ยังไงวะ <laughs> ถ้าตีกันขนาด นี้
Turns it around. She's tipping the scales here a bit.
อย่าง ว่าแตกทีมแล้ว ใส่หนัก จับ Falcon Arrow ไปอีก ตรงนี้เป็นพื้นตะแกรงมันก็ดังเป้งๆหน่อยเนี่ย
That one scouted.
เสียงดังดีมากแต่เซรีน่าบอกกูเจ็บ <laughs> โอ้ยเอาอีกแล้ว โยนโอ้ จะร้องไห้เอายันไปก่อนอย่าเพิ่งร้อง
With the counter.
เอาเตะพุงมันนี่ กระทุง จะได้เห็นเก้าอี้ไหมในแมตช์นี้เนี่ย เอา Fallaway Slam ไปก่อน ตั้งใจจะให้เป็นแมตช์เก้าอี้ ตอนนี้มันกลายเป็น street fight แล้วมั้งเนี่ย มา อู้ power slam แป๊บหนึ่งนะ ถ้าอย่างนี้มันปั้มกันทั้งคืนแน่ <laughs> ต้องช่วยหน่อย บอร์ดมันยัง
Core a few
ไม่ฉลาดพอ ต้องล่อกลับเวที แมตช์นี้มันตัดสินกันบนเวทีนะ ก็ กติกาก็แค่แบบ ใช้เก้าอี้ตีกัน
Now looking for something to waylay her opponent with.
มีผล แพ้ชนะก็จับกดแล้วก็ทำให้ยอมแพ้
Looks like she's opting to go with the old classic, a steel.
ประมาณนี้ แหละ ไอ้ chair match นี่เคยเกิดขึ้นจริง ในศึก ไอ้ TLC ปี 2009 มั้ง
To the outside.
น่าจะใช่แหละ
This could get wild.
ที่เป็นบาติสต้าเจออันเดอร์เทเกอร์
Sequence of reversals there.
ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวท chair match นี่แหละ
Climbs back into the ring. Coming back into the ring, back to the action.
มาตีนี่ headshot ไปเลยเอาใครมาลีอา
Well, until now.
เอามาทำไมวะ
Look who's here. Oh,
ไปดีลกับเทอริซ่าเหรอ ต่อยอะ
Elbow smash.
เรียบร้อยอะ มาช่วยเฉย เอายังไง ไม่ขึ้นมาฉันลง
She wants to take this one outside the ring, it seems.
มาหลบ ได้ต่ อยเลย
What a wind-up.
จูนนักอีนี่เดี๋ยวส่งลงหลุม
Fishing for something beneath the ring.
หรือของอะ หมาเก้าอี้ตัวสองอะ
Come on, not the chair.
ไม่ได้ตีอะ ลีอาจับแขวนโยนไปเลย มาฉันตีเอาหลบได้
Saw it coming.
Dropkick
What a drop kick.
เอาลุมครับโอ้โห แค่เดียวๆก็แย่แล้วเซรีน่า ตอนนี้ 2-1 เลย หนักกว่าเก่าอะเอาหลบได้ครับ
Impressive defense stops Ripley.
ยังไง โอ้เทอริซ่าสบายมากอะ เอายังไงตีไม่ตีเอาตีอะไรโอ้โห มีแป๊กๆแต่ที่รู้ๆโอ้ชิวอะ เอา กลับแล้วลีอา จ้างมา20 บาท ได้ค่าน้ำพอละกลับ <laughs> เอา สู้ฮะเซรีน่า หลอด HP นี่ต่างกันมาก ตอนนี้ตีก่อน ตัดกำลังก็ตี แชร์แมท เกือบไม่ได้เห็นแล้ว
Misses the mark.
จับแบกครับ แบกอะไรฉันศอก ศอกเลยยายอ้วนเอา ว่าฉันอ้วนนี่บูลลี่เหรอ สิวะ อีเพื่อน แกไม่ใช่เพื่อน
Thunderous.
อีหมูตอนนี่ มา
Setting it up.
โคสไลน์ แอดก็อินไปด้วยเว้ยเอาตี
Man.
ตีก่อนอย่าเพิ่งอิน
Worst case scenario.
ตีอุ้ย
Things are not looking
ตีคุ้มค่าแมตช์มาก
These are dangerous attacks on their own, but now the damage is exponentially multiplied.
ตีเอาตีอากาศเจอตุ๋ยตุ๋ยท้อง แล้วก็ทุบลงไป เหมือนไม่ชอบปั้มบนเวทีไว้สองคนนี้ จะได้ขึ้นเวทีปุ๊บก็ลงมาใหม่ เบื่อเวทีละมา โอ้แบกบ่อยมากโอ้ย ปั้มจบแมตช์นี้นี่ ไอเซรีน่าจองศาลารอเลยโอ้ย เป็นผีนี่หว่าจองทำไม
And back into the ring she goes.
จองขุมไหนนรกขุมไหนดีโอ้โหย ขุม8ไปอู้โชกบอมครับ
Looks like the champ is going to retain.
เรียบร้อยไปเลยอะ
And the champ retains.
เทอรีซ่าชนะไปแบบไม่ยากเย็นนะ
Here is your winner, and still
มีลีอามาช่วยด้วย
NXT Women's Champion,
เดี๋ยวศึกต่อไปนี่ต้องให้
Risa.
ลีอาเจอเซรี น่า
Needed to do and came away with a strong victory.
ถ้าที่วางแผนไว้ก็ศึก
Unbelievable match.
รอยัลรัมเบิลเลย
What an astounding effort.
Pushing through exhaustion to come out on top.
เดี๋ยวคิดก่อนเอาแมตช์ อะไร
What a competitor.
แต่ที่รู้ๆแมตช์นี้เทอรีซ่า ป้องกันแชมป์ได้ครับ